สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Game of Thrones กันดีกว่านะครับผมก็เรียกได้ว่าซีรีส์ที่จะเป็น prequel นะครับผมก็คือซีรีส์ที่เกิดก่อนหน้าเหตุการณ์ใน Game of Thrones เนี่ยถ้าเกิดต่อเราจะเรียกว่า sequel ถูกไหมและเรื่องราวนี้ก็คือ House of the Dragon นะครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลทาร์แกเรียนที่มาอยู่ใน Westeros เนี่ยแหละเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงบอกกันเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมซีรีส์นี้เองเนี่ยก็ในตอนแรกก็ดูจะมีเสียงวิจารณ์ลบมาอยู่บ้างนะครับผมจากตัวอย่างหรือว่าจากภาพอะไรต่างๆ เนื่องด้วยเหตุที่ว่าในซีซั่นสุดท้ายของ Game of Thrones เนี่ยมันแย่มากๆถูกไหมแล้วทุกคนเนี่ยก็ติดภาพจำมาเลยจากแบบซีรีส์ที่ดีมาเลยตลอดแต่ดันตกม้าตายมันรู้สึกผิดหวังสุดๆอ่ะผมเองก็ผิดหวังมากๆเลยนะครับคือผิดหวังจริงๆอ่ะแบบคาดหวังเอาไว้สูงที่สุดแล้วไม่เคยคาดหวังอะไรเท่านี้มาก่อนในชีวิตอ่ะมันผิดหวังมากๆจริงๆนะครับแต่พอเฮ้ยอันเนี้ยมาถึงแล้วมีคนรีวิวออกมารีวิวแรกอะไรมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าทำให้ผมเนี่ยกลับอยากมาอยากดูมันอีกครั้งแบบสุดๆไปเลยนะคือตอนแรกถามว่าเราอยากดูไหมเราก็อยากดูในระดับหนึ่งอะแต่ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยกูต้องดูมึงให้ได้เลยอารมณ์แบบ Game of Thrones เนี่ยผมต้องโดดเรียนเพื่อดูอะคิดดูดิแบบคาบเช้าอะ 9:30 ถูกไหมที่มหาลัยอะซีรีส์มา 8:30 อ้าวไปเรียนทำไมล่ะครับดูซีรีส์สิครับแต่บอกไว้ก่อนว่านี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับอย่าทำตามนะครับผมมาเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเขารีวิวแรกจากการที่ว่าได้ดูตอนที่ 1 ของเรื่องราว House of the Dragon นี้ออกมาเป็นยังไงกันบ้างเริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับผม Brandon Cat นะครับได้บอกว่า House of the Dragon เนี่ยนะครับโอ้มันทำออกมาได้เล่าเรื่องแบบดีมากๆเลยคือเล่าเรื่องได้แบบมีประสิทธิภาพมากๆแล้วก็เล่าให้มันมีความเกี่ยวเนื่องกับ Game of Thrones ได้มันจะมีการเล่าถึงตัวละครหลักนะครับผมแล้วก็ปูทางให้เห็นว่าประเด็นขัดแย้งในเรื่องราวที่เป็นประเด็นหลักเนี่ยมันคืออะไรกันนะครับผมเหมือนว่า conflict หลักของเรื่องนะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมมันก็บอกว่ามันดูง่ายด้วยนะครับผมเพราะว่าแบบมันมีสีสันที่สดใสแล้วก็มี detail ที่เยอะมากๆเลยถือได้ว่าเป็นผู้ที่จะมาสานต่อตำนานของ Game of Thrones ได้อย่างคู่ควรเลยครับอันนี้คือรีวิวแรกนะครับจากนั้นเรามาลองอ่านรีวิวที่ 2 กันดีกว่านะครับผมจากตัวของ Catcom นะครับเขาได้บอกว่าเขาเองเนี่ยไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตัวเองอ่ะคิดถึง theme song ของ Game of Thrones มากขนาดนี้จนตัวของเขาได้ยินเมื่อเขาเนี่ยได้มาดูในงาน premiere ของ House of the Dragon ตอนแรกเนี่ยมันออกมาสุดยอดมากๆเลยรอดูไม่ไหวเลยนะครับสำหรับที่จะดูตอนถัดๆไปเนี่ยแล้วก็แบบเกี่ยวก้อยสัญญาเลยนะว่ามันจะไม่มีการซ้ำแบบว่าซีซั่นสุดท้ายของ Game of Thrones อีกแล้วนะครับผมโอ้ยเรียกได้ว่าแค่เห็นแบบเนี้ยพอพูดถึง theme song ของ Game of Thrones เนี่ยผมก็อยากดูขึ้นมาเลยนะตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อโอ้ยอยากดูโว้ยอยากดูสุดๆไปเลยนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างจากนั้นเองมาดูคนต่อไปกันดีกว่านะครับผม Watching as intended นะครับผม House of Dragon Review เขาบอกว่าโอ้เปลวเพลิงเนี่ยมาปกครองอีกครั้งหนึ่งเลยความรุนแรงความช็อกความยิ่งใหญ่มันยิ่งกว่า Game of Thrones หรือยิ่งกว่า Breaking Bad อีกนะครับ HBO เนี่ยทำมันได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมและมันไม่ใช่แค่โชว์แฟนตาซีนะ แต่มันเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดที่เคยถูกสร้างมาเลย ไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นที่สุดยอดหรือเพลงเองก็ตาม fitting setup อะไรต่างๆเนี่ยโอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับผมก็รอติดตามกันได้ต่อที่ House of the Dragon ใน HBO นะครับ จากนั้นไปดูคนถัดไปนะครับผมสตีเวนเขาคนนี้ได้บอกว่า ผมเนี่ยไม่ชอบ Game of Thrones ซีซั่นสุดท้ายเลย ไม่ชอบเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ผมยอมรับเลยว่าหลังจากที่ได้ดูตอนแรกของ House of the Dragon มันทำออกมาได้ดีมากๆเลย และผมเองก็จะดูมันต่อไป หลังจากดูจบเนี่ยเขาก็มีการโชว์ preview อารมณ์แบบตัวอย่างของที่เหลือในซีซั่นเนี่ยให้ดูด้วยแล้วมันดูเจ๋งมากๆเลยนะครับต่อจากนั้นนะครับผมมาดูจาก The Dragon LML ดีกว่านะเขาบอกว่าโอ้ว้าวเลย ทุกคนมันว้าวมากๆ ตอนแรกเนี่ยออกมาแบบแจ่มเลยนะครับผมแล้วก็โชว์นี้เนี่ย House of the Dragon เนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นแบบผู้เล่นตัวยักษ์เลยเป็น heavyweight เลยนะครับแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันแบบซีเรียสมากกว่าที่เคยเป็นนะครับผมพวกเขาเนี่ยทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆคำเดียวเลยสั้นๆ ว้าว สุดยอดนะครับผม และนี่ก็เป็นรีวิวแรกของ House of the Dragon นะครับตอนหนึ่งอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ทั้งซีซั่นนะครับผมก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันต่อไปว่าเรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นเช่นไร ตัวของผมเองเนี่ยมีทุก service อยู่แล้วนะครับผมสายดูหนังเนี่ยมี HBO มี Amazon มีแบบ Disney มี Netflix อยู่แล้วนะครับก็รอติดตามแทบจะทุกเรื่องเลย ก็จะไม่มีได้ยังไงอ่ะเราเป็นคนทำสื่อเรื่องแบบนี้ก็ต้องมีให้ครบสิครับ ก็ถ้าใครเนี่ยนะครับผมมีโอกาสเนี่ยก็เชิญชวนกันมาสมัครแล้วกันนะ HBO เองก็มีซีรีส์สนุกๆเยอะมากๆเลยทุกวันนี้ตื่นเช้ามาผมก็จะเปิดสัก streaming service หนึ่งอ่ะแล้วก็หาอะไรดูไปสักตอนหนึ่งก่อนที่จะเริ่มมาอัดคลิปนะครับผมแล้วค่อยหาทำอะไรในแบบกิจกรรมระหว่างวันไปนะครับผมและนี่ก็เป็นการรีวิว House of the Dragon ในตอนแรกนะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ